ห้า
สั่งเข้ามาหา
ย่องหกบ่ครับอาจารย์โอ้ย่องหก
ยองหกยองกีตาร์หก ใส่คันโยกพร้อม
แสดงว่า
<laughs> ใส่คันโยกพร้อม
เพิ่นสิมีแผนในอนาคตผมว่า
บ่รู้บ่แน่ใจก็คือตัวนั้นมีผมก็เลือกใส่สี่สายกลางใช่ไหมล่ะก็เหลือขอบไว้ส่วนคันโยกก็ใส่ไป
ครับ อ่า ครับ ท่านโยกก็ใส่บ่ครับอาจารย์
ใส่ครับแต่ผมยังไม่ได้แก้ให้ใจอยู่ อาจารย์บุญธรรมจะพิจารณาโดนปานนั้นโอ้ยอายเขา
มันมองอะไร มันมองอะไร ไม่ใช่นกใส่ใช่ไหมไม่ใช่นกใส่ปะ นกใส่บินข้ามทุ่งเหรอ นกใส่บินข้ามทุ่ง ยังไม่เลย มาตรฐานครับ อาจารย์ครับมาตรฐานเลยครับ
ลงลงลงศูนย์ลงศูนย์ลงลงลงศูนย์